เวลาที่คุณรู้สึกกลัว รู้สึกไม่มั่นใจ คุณมีประโยคไหนบอกตัวเองคะพลอยมีประโยคนี้ค่ะ There's a hero if you look inside your heart. There's no need to be afraid of what you are or who you are. ประโยคนี้มันเพราะมากเลยค่ะ ครูพลอยเอามาจากไหนคะ เอามาจากเพลงนี้ค่ะ There's a hero if you look inside your heart. There's no need to be afraid of what you are. <laughs> มันคือเพลงของ Mariah Carey ค่ะ และทุกครั้งนะคะที่รู้สึกกลัวรู้สึกไม่มั่นใจ มันจะมีเพลงนี้ขึ้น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 มาในหัวค่ะ There's no need to be afraid of what you are. <laughs> There's an answer if you look into your soul, and the sorrow that you know will fade away. ประมาณนี้ <laughs> มันเป็นเพลงหนึ่งที่มีความหมายดีมาก เป็นเพลงที่พลอยฝึกออกเสียง ให้เสียงภาษาอังกฤษเป็นเสียงที่ไพเราะ เวลาเราร้องให้เราฟังเราก็ชอบ เวลาเราร้องให้คนข้างๆ เราฟัง เขาก็อยากฟังอีกจนจบ คุณอยากฟังต่อไหมคะอ่า <laughs> อีกนิดนึง And when the hero comes along with the strength to carry on. Strength strength แปลว่าความแข็งแกร่ง เฮ้ยครูพลอยมีศัพท์เยอะจังเลยครูพลอยร้องหลายเพลงค่ะ And when the hero comes along with the strength to carry on. Strength strength อย่างท่อนเมื่อกี้ที่ร้องนะคะ เราสามารถพูดในชีวิตจริงได้เลย Carry on the strength แปลว่า เฮ้ย แบบพยายามต่อไป แข็งแรงต่อไปแบบเพื่อนกำลัง push up อยู่นี่ฮะครั้งที่ร้อยหนึ่ง <laughs> ครั้งที่ร้อยหนึ่งเราจะบอกเพื่อนว่า Hey, carry on the strength, carry on the strength หรือเพื่อนกำลังทำงานอะไรที่แบบหนักหน่วงเหนื่อยมาก เราก็บอกว่าแกแข็งแกร่งต่อไป จงไปต่อ carry on the strength, carry on the strength อยู่ที่ก็พูดถูก พูดสวยมาก แล้วพูดเหมือนฝรั่งด้วย เพราะความลับก็คือเราเอาของฝรั่งมาพูดเลยค่ะ อืม <laughs> And you finally see the truth truth ตรงท่อนนี้มันมีการออกเสียงคำหนึ่งคำค่ะ ที่เราอาจจะแบบไม่เคยคิดมาก่อน คือคำว่า finally อ่า finally มันดูเหมือนสามพยางค์ใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาที่คนพูดจริง ๆ หรือเวลาที่มันอยู่ในเพลงค่ะ มันจะออกเสียงว่า finally finally. And you finally see the truth that the hero lies in you. You มีเวอร์นิดนึงนะคะ ตรงคำว่า you นี่แหละการแอบฝึกร้องเพลงนะคะ จะทำให้เสียงของคุณเป็นเสียงที่มั่นใจ เป็นเสียงภาษาอังกฤษที่ออกทีไรคนข้างๆอยากฟังแล้วอยากฟังอีก ถ้าใครชอบและอยากเรียนรู้การออกเสียงผ่านบทเพลง อยากจะได้ศัพท์สวยๆ ประโยคสวยๆ เอาไว้ใช้พูดให้เพื่อนฟัง หยิบไปใช้ในชีวิตประจำวัน พูดให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็แบบ เฮ้ยภาษาสวยมากเลยแก ใครที่อยากจะมาฝึกการออกเสียงผ่านบทเพลงกับพลอยนะคะ ตอนนี้พลอยมีคอร์สใหม่ล่าสุด ออกเสียงมั่นใจร้องได้ไม่ดำน้ำ Happy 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 Voice <laughs> ที่เปิดรับสมัครในช่วง Super Pre-Order ถ้าใครสมัครก็คือโชคดี เพราะเป็นราคาที่คุ้มที่สุด และในคอร์สนี้นะคะพลอยมีโบนัสนะคะ เป็น อีบุ๊กที่จะสรุปความหมายคำศัพท์ และประโยคสวยๆ ที่คุณสามารถหยิบไปใช้ได้เลย รวมถึงตัวอย่างการใช้จริงในชีวิตประจำวันด้วยเช่นกัน มูลค่า สองพันเก้าร้อย บาท ไม่พอในคอร์สนี้เรายังมีการประกวดการออกเสียง ผ่านบทเพลงวงเล็บความไพเราะนั้นตัวใครตัวมัน แต่ถ้าการออกเสียงของคุณมันชัดขึ้นจากวันแรกที่คุณฝึก คุณมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลเซอร์ไพรส์สามรางวัลด้วยกันในคอร์สนี้นะคะ ใครสนใจดูรายละเอียดได้เลยที่ใต้คอมเมนต์นี้ พอกันทีกับการดำน้ำร้องให้ชัดออกเสียงที่เป๊ะไปเลย แล้วพบกันใน Happy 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 Voice Voice Voice.